สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะ หลังจากเราไม่อัพคลิปกันไปนานเนาะวันนี้จากต้นคลิปก็จะเห็นว่าเด็กน้อยอยากกินนมมากนะคะ เราก็จะมาทำสไลม์นมให้เด็กน้อยกันนะคะ ซึ่งมีน้องคนนึงบอกว่าอยากให้พี่ทำสไลม์นะคะ สูตรน้ำยาสไลม์ซึ่งวันนี้พี่ก็เอามาทำให้แล้วนะคะ ก็ติดตามชมกันในคลิปนะคะ
กันนะวันนี้กาวนะคะ น้ำยาล้างตาออกซ่า น้ำมันไว้สำหรับนวดเพื่อมันให้นิ่มนะคะ แล้วก็ขวดเปล่า ซึ่งในนี้เราจะต้องใส่น้ำยาล้างจานสไลด์ไว้ เราเขย่าเอาเฉพาะฟองนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ แป๊บเดียวด้วยเร็วด้วย น้องๆก็ เอากาว เอาลาเทคเยอะๆเลยก็ได้ แล้วแต่น้องๆนะคะ เอาละทีนี้ นะคะคนไว้ คนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำยาล้างจาน ซึ่งอันนี้พี่ใส่ไว้แล้ว แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันไม่มีฟอง ก็เลยเดี๋ยวจะใส่ ให้มันมีฟองนิดนึงนะ เอาเฉพาะฟองนะคะ มาใช้ เนี่ยฟองเราใส่ไปเลยค่ะ ให้มันท่วมๆอย่างเงี้ยนะคะ คนค่ะ ในทางเดียวกันนะคะ คนนะคะ มันก็เริ่มหนืดๆแล้วเห็นปะเริ่มหนืดๆหนืดๆหนืดๆอย่างเงี้ย เห็นนะคะ เอาเฉพาะฟองนะคะ เพื่อที่จะให้มันนิ่ม แล้วหลังจากนั้นน้องๆก็ใส่น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างตาออกซ่าไปนะคะ นะ ก็เห็นไหมคนให้มันนั่นก่อน ใช้ดีมากนะคะ ก็ค่อยๆใส่นะ น้ำยาล้างตาออกซ่า ค่อยๆใส่เทไปนิดๆนิดๆนิดๆอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวสไลม์แข็งนะ จุดสำคัญเลยคือเราอย่าใส่เยอะ ไม่ว่าเราจะทำน้ำยาสไลม์จากอะไร ไม่ว่าเราจะเป็นน้ำยาสไลม์สำเร็จรูปหรือว่า จากกลีเซอรีนบอแรกต่างๆนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่เยอะในทีเดียว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆก็จะได้สไลม์ที่แข็งนะคะ ไม่น่าเล่นไม่นุ่มไม่ฟินว่าไป แล้วพี่มีเคล็ดลับนิดนึงระหว่างนวดนี่ก็ใส่น้ำมัน ให้มันนิ่ม ให้สไลม์มันนิ่มนะคะ เห็นปะน้ำยาออกซ่ามันค่อนข้างที่จะเจือจางเนื่องจากว่ามีบอแรกน้อยนะในนี้มันจะเตือนเลยว่ามันมีบอแรกเท่าไหร่นะคะ คือ น้องจะใช้น้ำยาล้างตาเนี่ยมันไม่อันตรายไม่เหมือนบอแรกโดยตรงนะ บางคนอาจจะแพ้ แต่อันนี้เขาวิจัยแล้วว่าแค่นี้ตารับได้ไม่แพ้ซึ่งตาเป็น อวัยวะที่สำคัญมากนะคะ น้องๆก็คนไป น้องๆอยากให้นิ่มฟูขนาดไหนก็ใส่น้ำยาล้างจานซันไลต์เข้าไปเยอะๆนะคะตัวที่เป็นฟองจะไม่แข็งนะ นะคะ ต้องคนเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ให้ติดนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนื้อมันก็จะนุ่มๆฟินๆอย่างเงี้ยจิ้มแล้วมันจะนุ่มๆนะ ถ้ากลัวมันติดมือใช่ไหมคะ เตรียมน้ำมันซึ่งในน้ำมันของพี่เนี่ยเป็นน้ำมันธรรมดาเลยน้ำมัน ทอดปลาธรรมดานี่แหละแต่ว่าพี่ใส่กลิ่นไปนะคะแคนตาลูปนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ของเขา นะต้องค่อยๆนวดนะคะน้องๆ ค่อยๆนวดให้มันไม่ติดมือ หอมมาก <laughs> เนื่องจากว่าไข่ใส่กลิ่นไปด้วยในน้ำมันนะ อยากให้มันหอมให้มันฟิน เห็นปะเริ่มไม่ติดแล้วนะคะสไลม์เริ่มไม่ติดมือแล้ว เราเคล็ดลับง่ายๆเลยเราเวลาเรานวดเนี่ยเราต้องใส่น้ำมันช่วยนะ ดูนะคะ ใกล้ๆนะ เห็นปะมันไม่ต้องติดมือแล้ว ฟินมาก นี่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสียงมันจะตึ๊ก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 เลย